ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 61 ไปตามคนมาช่วย เมื่อตั้งสติได้แล้วไปจือจึงหันไปมองหลี่เว่ยหยางด้วยความตื่นเต้น คุณหนูมันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นได้อย่างไร หลี่เว่ยหยางตอบอย่างรวบรัด มีบางคนต้องการทำลายข้า ขณะนี้ฝนที่เทลงมาเมื่อครู่ได้หยุดตกแล้วหลี่เว่ยหยางมองไปยังสายรุ้งที่ขอบฟ้า ตอนนี้สาวใช้คนสนิทของนางกำลังอยู่ในท่าหดตัวและได้ยินเสียงทุ้มต่ำของนายหญิงกล่าวว่า หากลงมือฆ่าเขาในตอนนี้มันคงจะทำให้ข้ามีความสุขมาก แต่น่าเสียดายที่เขายังใช้ประโยชน์ได้อยู่ หรืออาจกล่าวได้ว่าสำหรับคนชั่วร้ายที่ต้องการทำให้ชื่อเสียงของผู้อื่นเสื่อมเสียเหล่านี้ การถูกแทงด้วยมีดพันเล่มนั้นนับว่ายังมิเพียงพอที่จะระงับความโกรธแค้นของข้าได้ ไปจือยืนนิ่งด้วยอาการใจสั่น หลี่เว่ยหยางเหลือบมองไปยังสาวใช้ผู้นี้ขณะที่หัวเราะและกล่าวว่า ไปกันเถิด เนื่องจากฝนหยุดตกไปได้มินานแสงอาทิตย์จึงสะท้อนกับน้ำฝนบนพื้นที่เปียก และเมื่อเท้าทั้งสองข้างแตะลงไปบนพื้นจึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงมิให้ชุดเปียกได้ เมื่อเห็นแม่นมจางยืนเฝ้าประตูและเว่ยหยางกำลังเน้นย้ำซ้ำๆในสิ่งที่แม่นมกล่าวอีกครั้ง ฮูหยินใหญ่สั่งให้ปิดประตูตำหนักหยวนซีของเราเช่นนั้นหรือ แม่นมจางที่ยืนเฝ้าประตูกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาตามเดิม ฮูหยินใหญ่ได้ส่งคนมาที่นี่เพราะคุณชายเกาจินถูกรุมทำร้าย และมิมีผู้ใดที่ได้รับอนุญาตให้ออกจากตำหนักหยวนซีแห่งนี้ หลี่เว่ยหยางมองบนพระมะกับเบ้ปากและกล่าวว่า ข้าอยู่ในตำหนักมาทั้งวัน มิเห็นว่าจะมีผู้ใดที่น่าสงสัยเลย รอยย่นบนใบหน้าของแม่นมจางนั้นลึกมากจนรอยยิ้มของนางนั้นเผยให้เห็นถึงเจตนาร้าย ข้าต้องขอโทษคุณหนูสามด้วยผู้ใดเป็นผู้บงการเรื่องนี้ รออีกเพียงครู่เดียวฮูหยินใหญ่จะเป็นผู้มาตัดสินเอง หลี่เว่ยหยางยิ้มอย่างเย็นชาเพราะได้คาดเอาไว้แล้วว่า คู่ต่อสู้ของนางจะใช้กลวิธีนี้คือการกักขังทุกคนเอาไว้ในตำหนักหยวนซีแล้วจะลงโทษทีละคน เว่ยหยางเม้มริมฝีปากของตนเองและกล่าวด้วยเสียงต่ำว่า ข้าจะไปตำหนักเหอเซียงหยวนเจ้ากำลังจะกีดกันมิให้ข้าไปเยี่ยมท่านย่าหรือ แม่นมจางหัวเราะออกมาเบาๆคุณหนูสามตอนนี้ข้าเกรงว่าท่านคงไปหาผู้อาวุโสหลี่มิได้ หลี่เว่ยหยางแสดงรอยยิ้มเล็กน้อย ขณะที่ซ่อนความหวังอันขมขื่นเอาไว้ในดวงตาของตนเอง เป็นเพราะฮูหยินใหญ่ไม่ยอมปล่อยให้ไป นางจึงพยายามคิดหาวิธีอื่น และนึกขึ้นได้ว่าจือเหยียนและโม่ชูกำลังเดินตามหลังมา ดังนั้นจึงกระซิบไปจือให้ไปสั่งสองคนนั้นว่า ให้ผู้หนึ่งไปตามบิดาของเว่ยหยางที่หางหนังสือในตำหนักใหญ่ และอีกผู้หนึ่งรีบไปขอความช่วยเหลือจากท่านย่าที่ตำหนักเหอเซียงหยวน ฮูหยินใหญ่ต้องคิดว่าเว่ยหยางเป็นผู้ที่โง่เขลาและคงจะทำเพียงแค่นั่งรอการลงโทษของนางอยู่ที่นี่ คุณหนูสามโปรดอย่าได้คิดที่จะฝ่าฝืนคำสั่งเลย แม่นมจางได้โบกมือเรียกผู้ใดบางคนให้เข้ามาหานาง จากนั้นได้มีแม่นมที่รูปร่างใหญ่สองสามคนเดินเข้ามาเพื่อจับตัวของหลี่เว่ยหยางเอาไว้ หลี่เว่ยหยางก้มหน้าและตะคอกเสียงดังว่า หยุด ข้าเป็นถึงคุณหนูสามของบ้านตระกูลหลี่เหตุใดพวกเจ้าจึงกล้าทำกับข้าเช่นนี้ ไม่ต้องกล่าวถึงว่าความจริงจะเป็นเช่นไรเพราะถึงอย่างไรพวกเจ้าก็มีสิทธิ์ที่จะมาทำเช่นนี้กับข้าอยู่ดี รีบไปเรียกท่านแม่แล้วเชิญนางมาสอบปากคำข้าด้วยตนเอง ไปจือมีความเฉลียวฉลาดมาก ดังนั้นนางจึงรีบเตือนแม่นมที่กำลังยืนอยู่ด้านหลังพวกนางในทันที หากคุณหนูสามได้รับบาดเจ็บและผู้อาวุโสหลี่ทราบเรื่องเข้าพวกเจ้าทุกคนจะต้องระวังตัวเอาไว้ให้ดีๆทุกคนต่างก็จ้องหน้ากันอย่างว่างเปล่า และอดมิได้ที่จะรู้สึกถึงแรงกระตุ้นที่จะปกป้องหลี่เว่ยหยางแทนเพื่อป้องกันมิให้นางได้รับบาดเจ็บ แม่นมจางคิดว่าทำเช่นนี้เท่ากับเป็นการขัดคำสั่งของฮูหยินใหญ่ เพราะนางสั่งเอาไว้ว่าให้จับตัวคุณหนูสามมัดเอาไว้ แต่ตอนนี้คุณหนูสามเป็นนายหญิงของตำหนักหยวนซี ผู้คนทั้งหมดนี้เป็นเพียงคนรับใช้จึงไม่กล้าที่จะทำให้นายหญิงขุ่นเคือง คิ้วของแม่นมจางขมวดมุ่นขณะที่นางครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะกล่าวพร้อมกับยิ้มว่า บ่าวทำตามคำสั่งของฮูหยินใหญ่เท่านั้นหลี่เว่ยหยางกล่าวออกมาอย่างแผ่วเบาว่า แม่นมิใช่ผู้ที่ไร้เหตุผลและคงจะเข้าใจดีถึงความสำคัญของสถานะ ต้องเป็นพวกเจ้าที่ประพฤติตัวมิสสมผลออกไป ด้วยถ้อยคำที่กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่จริงจังเช่นนี้หน้าผากของแม่นมจางจึงชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อ คุณหนูสามบ่าวทำอันใดมิได้จริงๆบ่าวขอร้องให้คุณหนูสามได้โปรดเข้าใจด้วย เมื่อเห็นนางมิมีท่าทีที่จะถอยออกไปหลี่เว่ยหยางจึงกล่าวออกมาอย่างเย็นชาว่า เช่นนั้นก็มิเป็นไรข้าจะรออยู่ตรงนี้เจ้าไปเอาชาร้อนเสื้อคลุมและเบาะรองนั่งมาให้ข้า เมื่อท่านแม่มาถึงข้าจะเป็นผู้อธิบายให้นางฟังเอง การแสดงออกของคุณหนูสามนั้นมิได้เผยให้เห็นถึงความวิตกกังวลแต่อย่างใด มิมีแม้แต่ความตื่นตระหนกในเรื่องที่กำลังจะถูกสอบสวนด้วยซ้ำแม่นมจางกล่าวอยู่เป็นเวลานานแต่ท้ายสุดนางก็รู้สึกได้ถึงหลักของเหตุผล จึงสั่งให้คนของนางไปเตรียมของทั้งหมดที่เว่ยหยางต้องการ มินานนักทุกอย่างก็ได้ถูกนำมาวางเอาไว้ข้างหน้าและไปจือได้พาดเสื้อคลุมเอาไว้ที่ม้านั่งหิน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่62แอบซุ่ม จากนั้นหลี่เว่ยหยางจึงค่อยๆนั่งลงอย่างใจเย็น ขณะที่นางถือถ้วยชาร้อนเอาไว้ในมือและจ้องมองไปยังแม่นมจางอย่างครุ่นคิด การแสดงออกของนางนั้นดูแล้วช่างห่างเหินและเย็นชา ราวกับว่ามีกลิ่นอายที่มิอาจหยั่งรู้ได้จากธารน้ำแข็งในช่วงฤดูหนาว เดิมทีแม่นมจางมาเพื่อจับตัวนาง แต่ในความเป็นจริงแล้ว กลับถูกทำให้อ่อนลงด้วยท่าทางมีอำนาจของเด็กสาวอายุเพียงแค่13ปี เมื่อหญิงในวัยกลางคนกำลังยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าของนางซีดเซียว และเริ่มมิค่อยแน่ใจแล้วว่าเกิดอันใดขึ้นกันแน่ ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงที่นั่งรอมีเพียงเสียงกระดิ่งลมเท่านั้นที่ดังก้องกังวาน ขณะที่สายลมพัดผ่านมาในอากาศ จากนั้นฮูหยินใหญ่ได้ก้าวเดินเข้ามาในสวนพร้อมกับหญิงผู้น่าเกรงขามท่านนั้น เมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้มากขึ้นหลี่เว่ยหยางจึงสังเกตเห็นได้จากการมองระยะไกล ในขณะที่ฮูหยินใหญ่เดินเข้ามาและตระหนักว่าหลี่เว่ยหยางกำลังนั่งอยู่อย่างใจเย็น สีหน้าของนางก็เปลี่ยนเป็นบึ้งตึงในทันที ฮูหยินเกาเว่ยเป็นผู้ที่เกียรติสูงส่งจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่นางจะมิเห็นผู้อื่นอยู่ในสายตา ซึ่งเป็นสาเหตุซึ่งทำให้ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นต่างก็จ้องมองไปยังหลี่เว่ยหยางอย่างเย็นชา ราวกับว่าพวกนางลืมไปว่าเว่ยหยางเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลหลี่ เว่ยหยางเหตุใดเจ้ายังมิแสดงความเคารพฮูหยินเกาเว่ยอีก หลี่เว่ยหยางยิ้มเล็กน้อยขณะที่ยืนขึ้นเพื่อโค้งคำนับและกล่าวเบาๆว่า คารวะท่านนะ ฮูหยินเกาเว่ยส่งเสียงตอบรับแทนที่จะส่งสัญญาณให้นางยืนขึ้นและมิได้กล่าวอันใดอีก ทำแค่เพียงนั่งลงอย่างเย็นชาและเงยหน้าขึ้นมองหลี่เว่ยหยาง จากนั้นได้หันไปมองที่ฮูหยินใหญ่และกล่าวออกมาว่า หญิงผู้นี้เหตุใดจึงไร้มารยาทนัก เห็นผู้อาวุโสเดินเข้ามาเหตุใดมิรีบแสดงความเคารพ ฮูหยินใหญ่ยิ้มเบาๆและกล่าวเพียงแค่ว่า นางถูกเลี้ยงดูมาในหมู่บ้านแถบชนบทตั้งแต่ยังเด็ก ดังนั้นจึงมิได้รับการสั่งสอนเรื่องมารยาทมากนักอย่าได้ตำหนินางเลย ในที่สุดฮูหยินเกาเว่ยก็กล่าวว่า ลุกขึ้น หลี่เว่ยหยางยิ้มอย่างเย็นชาภายในใจท่าทางคราวนี้ฮูหยินใหญ่คงมีความต้องการ ที่จะบีบให้เว่ยหยางหมดหนทางรอดเป็นแน่ จากนั้นเสียงของเด็กสาวผู้หนิ่งได้ดังขึ้น เจ้าเป็นผู้ที่ออกคำสั่งให้คนเหล่านั้นมาทุบตีพี่รองของข้าหรือ หญิงสาวผู้นี้คือเกาหมินนางเป็นบุตรสาวคนสุดท้องของฮูหยินเกา และนิสัยของนางนั้นเป็นผู้ที่มีความหยิ่งผยองและชอบวางอำนาจเป็นที่สุด หลี่เว่ยหยางกล่าวโต้ตอบอย่างแผ่วเบาว่า เว่ยหยางเพียงแค่ทุบตีโจรตัวเล็กๆที่แอบย่องเข้ามาในตำหนักของข้า และข้ายังมิได้เห็นพี่รองของท่านเลย ท่านเข้าใจอันใดผิดหรือไม่ โจรอันใดเจ้ากล้าดูถูกพี่รองของข้าหรือ เกาหมินเอ่ยถามอย่างจริงจัง เว่ยหยางโง่เขลาข้ามิเข้าใจความหมายของท่าน หรือท่านกำลังจะกล่าวว่าโจรที่บุกรุกตำหนักของข้าในวันนี้คือพี่เกาจิน หลี่เว่ยหยางมิได้แสดงความขุ่นเคืองหรือโกรธแค้นอันใดออกมาเลยและยืนอยู่ที่นั่นด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย อีกทั้งน้ำเสียงในคำกล่าวของนางนั้นยังราบเรียบและไม่มีอารมณ์อื่นใดปะปนเลยนอกจากความเฉยเมย เห็นได้ชัดว่านางเพียงกล่าวว่าเว่ยหยางทุบตีโจโร นางกล่าวว่าพี่ชายของ เกาหมินเป็นโจรเมื่อใดกัน เกาหมินมิอยากจะเชื่อเลยว่าหลี่เว่ยหยางนั้น โต้ตอบคำกล่าวของตนเองจนนางมิสามารถกล่าวอันใดได้อีกต่อไป และในตอนนี้ใบหน้าของเกาหมินเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างเห็นได้ชัด เดิมทีฮูหยินเว่ยก็ต้องการที่จะให้เกาหมินแสดงอำนาจของนาง แต่มิอยากจะเชื่อเลยว่ามันจะถูกโต้ตอบกลับเช่นนี้ จึงกำลังจะโวยวายแต่ทันใดนั้นจางเล่อได้เอ่ยขึ้นมาว่า วันนี้เกิดอันใดขึ้น และนางได้กวาดสายตาไปยังบรรดาสาวใช้และแม่นมที่ยืนอยู่ด้านข้าง ไปจือเปล่งเสียงอย่างแผ่วเบาว่า รายงานฮูหยินทุกท่าน วันนี้คุณหนูสามพาพวกเราทุกคนเข้าไปที่สวน เพราะช่วงบ่ายของวันนี้เราได้เห็นว่ามีนกกระเหว่าอาศัยอยู่ในสวน และเรากำลังเตรียมที่จะจับมัน และมอบมันให้กับผู้อาวุโสหลี่ ผู้ใดจะรู้ว่าอยู่ดีๆก็มีคนผู้หนึ่งแอบซุ่มอยู่ใต้ต้นกล้วยพวกเราจึง เกาหมินส่งเสียงดังขัดจังหวะ เจ้าหมายถึงอันใดกันแอบซุ่มหรือ นั่นคือพี่รองของข้า ไปจึงมีความรู้สึกสับสน แต่เมื่อเห็นการแสดงออกที่มีเปลี่ยนแปลงของหลี่เว่ยหยางนางจึงกล่าวต่ออย่างมั่นใจว่า คุณหนูก็นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนเห็นด้วยตาของเราเองข้ามิได้โกหก ทันใดนั้นความโกรธของเกาหมินก็ได้พุ่งขึ้นสูงสุดจึงเงื้อมือขึ้นและเตรียมที่จะตบลงบนใบหน้าของไปจือ หลี่เว่ยหยางสังเกตเห็นได้อย่างรวดเร็วจึงรีบเดินไปขวางเอาไว้และคว้าข้อมือของนางในทันที เดิมทีเกาหมินต้องการแสดงอำนาจของตนเอง และมิคิดว่าหลี่เว่ยหยางจะจับมือของนางไว้แน่นกลางอากาศจนมิสามารถขยับได้ นางจึงอดมิได้ที่จะเกรี้ยวกราดมากยิ่งขึ้น หลี่เว่ยหยางเจ้ากล้าดีอย่างไร เป็นเพียงแค่บุตรสาวหยินเหนียงกล้าที่จะทำให้ข้าขุ่นเคืองหรือ หลี่เว่ยหยางยังเด็กแต่นางกลับมีพละกำลังมหาศาล นางทำเพียงแค่ยิ้มอย่างอบอุ่น ท่านหมายถึงอันใดหรือ เว่ยหยางเพียงแค่กังวลว่าการระบายความโกรธกับคนรับใช้จะทำให้ท่านต้องขายหน้า เมื่อเห็นเช่นนั้นฮูหยินเกาจึงมิสามารถอดกลั้นได้อีกต่อไป นางตบโต๊ะหินเสียงดังพร้อมกับกล่าวว่า ปากดีนัก คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ ตอนที่ 63 ท่านย่ามาแล้ว ในตอนนี้เมื่อทุกคนได้สังเกตเห็นว่าฮูหยินเกาเว่ยกำลังแสดงความโกรธแค้นออกมาอย่างเห็นได้ชัด บรรยากาศในช่วงเวลานั้นจึงเงียบสงบทุกคนปิดปากอย่างสนิทจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจ ทันใดนั้นหลี่เว่ยหยางได้เลิกคิ้วขึ้นขณะที่ดวงตาของนางมีแต่ความเฉยเมย ทำให้เกาเว่ยจังมองอย่างมิค่อยพอใจและเว่ยหยางได้กล่าวว่า ท่านนาเกาหมินเพียงแค่สับสนเท่านั้นมิจำเป็นต้องคุกเข่าและขอโทษหรอก หลังจากกล่าวสิ่งเหล่านั้นออกมาแล้วทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นต่างก็อยู่ในอาการสยองขวัญ คุณหนูสามของบ้านตระกูลหลี่ผู้นี้เป็นคนสติไม่ค่อยดีหรือเป็นคนโง่เง่ากันแน่ เกาเว่ยออกคำสั่งอย่างโกรธเกรี้ยวว่า เอาตัวเด็กบ้าผู้นี้ออกไปและโบยนางอย่างหนัก100 ครั้ง เมื่อได้ยินคำสั่งนี้ทุกคนจึงเกิดอาการอกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกัน หญิงสาวที่มีร่างกายบอบบางเช่นหลี่เว่ยหยางนั้น แม้ว่าถูกโบยเพียง20 ครั้งก็นับว่าหนักหนาสาหัสแล้ว นี่ถึงขั้นจะโบยนางตั้ง100 ครั้งผู้คนต่างก็คิดว่าหากมิตายก็คงต้องพิการเป็นแน่แท้ ในตอนนี้ริมฝีปากของฮูหยินใหญ่ได้เผยรอยยิ้มออกมาเล็กน้อยแต่กลับกล่าวว่า น้องพี่หากทำเช่นนี้ดูเหมือนว่าจะรุนแรงเกินไป ฮูหยินเกาเว่ยสวนกลับอย่างทันควันด้วยความขุ่นเคืองว่า เด็กสาวนี้ทำตัวอวดดีเกินไป หากมิลงโทษอย่างรุนแรงข้าคงมิอาจหายแค้นใจได้ ฮูหยินใหญ่แซงแสดงสีหน้าสับสนแต่ภายในใจนั้นกำลังหัวเราะเยาะอย่างมีความสุข เจียงชิงพยายามแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าตนเองได้โน้มน้าวให้ฮูหยินเกาเว่ยเปลี่ยนความคิดแล้ว แต่ฮูหยินผู้นี้ก็ยังต้องการที่จะเอาชีวิตของเว่ยหยาง เมื่อนายท่านมาทราบทีหลังมันก็สายเกินไปเสียแล้ว ทันใดนั้นผู้คนก็เข้ามาและจับแขนของหลี่เว่ยหยางอีกทั้งยังบังคับให้นางคุกเข่าลง หลี่เว่ยหยางมิได้แสดงอาการหงุดหงิดแต่อย่างใดทำเพียงแค่เงยหน้าขึ้นและกล่าวว่า ฮูหยินเกาท่านมิมีอำนาจที่จะตัดสินเรื่องนี้ เมื่อได้ยินดังนั้น เกาหมินจึงรู้สึกโกรธมากจนใบหน้าของนางนั้นแดงไปจนถึงหู เจ้านี่มันไร้การศึกษา อ้าวแล้วเหตุใดพวกเจ้าถึงยังยืนเฉยอยู่ที่นั่น หลี่เว่ยหยางเอ่ยถาม ข้าไร้การศึกษาเช่นนั้นหรือ เจ้าหมายความว่าอย่างไรหรือ เกาหมิน ข้าต้องการที่จะกล่าวว่าจริงอยู่ที่เจ้านั้นมีบิดาแต่บิดาของเจ้ามิได้สั่งสอนเจ้าเลย เกาหมินกล่าวออกมาด้วยความโกรธ เมื่อฮูหยินใหญ่ได้ยินคำกล่าวเหล่านั้นจึงมีความรู้สึกตกใจและกล่าวเตือนนางว่า หมินเอ๋อ น่าเสียดายที่มันสายไปแล้วเพราะมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากทางด้านหลัง เจ้ามีบิดาแต่บิดามิได้สั่งสอน ประโยคนี้มันหมายความว่าอย่างไรกัน หลี่เว่ยหยางรีบกล่าวด้วยเสียงอันดังว่า เว่ยหยางคารวะท่านพ่อ เกาหมิน ฮูหยินใหญ่และคนอื่นๆต่างก็รู้สึกตกใจกับการกระทำของนางทันที เมื่อเว่ยหยางอ้าปากเท่านั้นพวกเขาต่างก็มีปฏิกิริยาและหันรีบหันหลังกลับไป ทันทีที่เกาหมินเห็นหลี่เสี่ยวหรันนางจึงอยู่ในอาการตกตะลึง จนมิสามารถที่จะกล่าวให้จบประโยคและกล่าวเพียงว่า ท่านลุงข้ามิได้ตั้งใจ หลี่เสี่ยวหรันนั่งลงอย่างใจเย็นและกล่าวอย่างเรียบง่ายว่า หมินเอ๋อเจ้ารู้หรือไม่ว่าตนเองผิดตรงไหน เกาหมินชะงักไปชั่วอึดใจจากนั้น หลี่จางเล่อจึงส่งสัญญาณด้วยสายตาของนางก่อนที่เกาหมินจะตอบสนองโดยการกล่าวว่า ข้ากล่าวผิดไปข้าเพียงแค่ต้องการที่จะสั่งสอนนางเล็กน้อยเท่านั้น ตอนนี้รอยยิ้มของหลี่เสี่ยวหรันเผยให้เห็นถึงความเย็นชา ข้าประมาทเกินไปจึงสร้างปัญหาให้กับฮูหยินเกาเว่ยและบุตรสาว และรู้สึกทุกข์ใจแทนท่านทั้งสองมากที่มิได้สั่งสอนบุตรสาวให้ดี น้ำเสียงของเขาฟังดูธรรมดามากแต่ในสถานการณ์เช่นนี้ มันยากที่จะมิให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวจากคำกล่าวของเขา ฮูหยินเส้นเกามีเกียรติสูงส่งแต่เป็นเพียงแค่ในนามเท่านั้น แม้ว่าสามีของนางจะได้รับการยกย่องมากเพียงใด แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่แค่เพียงอันดับที่5เท่านั้น มิว่าอย่างไรก็ตามเขาจะมิสามารถอยู่เหนือท่านอำมาตย์หลี่ไปได้ ฮูหยินเกาเว่ยเคยชินกับการวางอำนาจและภูมิใจในความเย่อหยิ่งจนมิรู้ว่าได้ทำเกินอำนาจของตนเองไป ท่าทีของนางเปลี่ยนไปในทิศทางที่อ่อนลงแต่มิกล้าที่จะแสดงออกมาหลี่เซียวหรันกล่าวให้ฮูหยินใหญ่ช่วยแสดงความคิดเห็น เป็นเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ข้ามิได้เห็นมันด้วยตาของตนเอง ฮูหยินใหญ่เจ้ามีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง เจียงชีรู้ดีว่าคำกล่าวของเกาหมินทำให้หลี่เซียวหรันเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก นางจึงแส่ยะยิ้มขณะที่กล่าวว่า ท่านพี่สถานการณ์นี้ เมื่อกล่าวได้เพียงครึ่งหนึ่งของสิ่งที่ต้องการจะกล่าวทันใดนั้นผู้อาวุโสหลี่ก็มาถึง ทุกคนลุกขึ้นเพื่อแสดงความเคารพนางทันที แม้แต่ฮูหยินกับเว่ยผู้หญิงพยองก็ปฏิบัติตามด้วยเช่นกัน ท่าทีของท่านย่าใหญ่มีความกังวลใจอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่นางเดินไปนั่งด้านหลังของหลี่เว่ยหยางอย่างตั้งใจ ตอนที่64ดูนี่สิ เมื่อกล่าวได้เพียงครึ่งหนึ่งของสิ่งที่ต้องการจะกล่าวทันใดนั้นผู้อาวุโสหลี่ก็มาถึง ทุกคนลุกขึ้นเพื่อแสดงความเคารพนางทันที แม้แต่ฮูหยินกับเว่ยผู้หญิงพยองก็ปฏิบัติตามด้วยเช่นกัน ท่าทีของท่านย่าใหญ่มีความกังวลใจอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่นางเดินไปนั่งด้านหลังของหลี่เว่ยหยางอย่างตั้งใจ ทุกคนลุกขึ้นเพื่อแสดงความเคารพนางทันที แม้แต่ฮูหยินกับเว่ยผู้หญิงพยองก็ทำตามด้วยเช่นกัน ท่าทีของท่านย่าใหญ่มีความกังวลใจอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่นางเดินไปนั่งด้านหลังของหลี่เว่ยหยางอย่างตั้งใจ เว่ยหยางใจชื้นขึ้นมาทันทีเพราะรู้ดีว่าท่านย่าผู้นี้จะให้การสนับสนุนนางอย่างเต็มที่ เกาเว่ยหรี่ตามองอย่างหาเรื่อง เมื่อท่านทั้งสองมาแล้ว ก็นับว่าเป็นการดีข้าขอให้ผู้อาวุโสและท่านอำมาตย์หลี่ ช่วยให้คำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องบุตรชายของข้าด้วยหลี่เซียวหรันขมวดคิ้วขึ้นอย่างเคร่งเครียด คำอธิบายอันใดหรือ เดิมทีฮูหยินใหญ่ต้องการให้เกาเว่ยฆ่าหลี่เว่ยหยางโดยตรง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะมิได้เป็นไปตามแผน จากนั้นนางจึงต้องดำเนินการตามแผนที่สองต่อไป เพื่อผลักไสหลี่เว่ยหยางออกจากบ้านตระกูลหลี่ไปฮูหยินใหญ่กล่าวอย่างแข็งกร้าวว่า ไอหยาเว่ยหยางตอนนี้ข้ามิสามารถช่วยเจ้าได้แล้วอ้าวรีบเข้ามา พาคุณชายเกาจินเข้ามาด้วย มินานนักร่างของเกาจินก็ถูกอุ้มเข้ามาร่างนั้นมีบาดแผลหลายแห่งและมีความบอบช้ำเป็นอย่างมาก ใบหน้าบวมและปากของเขาก็มิสามารถอ้าเพื่อเปล่งเสียงได้ เนื่องจากฟันของเขาหลุดออกไปบางส่วนจึงไม่สามารถกล่าวได้แม้แต่คำเดียว หลังจากได้เห็นบุตรชายของตนเองเป็นเช่นนี้ เว่ยเกาจึงรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจของนางอย่างกระทันหันและกล่าวอย่างมีพลังว่า เซียวซีบอกพวกเรามาสิว่าเกิดอันใดขึ้น คนรับใช้ที่ชื่อเซียวซีกล่าวในทันทีว่า คุณชายไปพบกับคุณหนูสาม จากนั้นบ่าวได้ยินคุณหนูสามกล่าวกับคุณชายว่า นางจะแต่งงานกับเขาและจะจัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ คุณชายกล่าวว่าเขาต้องได้รับอนุญาตจากท่านพ่อท่านแม่ก่อน ดังนั้นเขาจึงไม่เห็นด้วย จากนั้นคุณหนูสามจึงโกรธมากและเรียกคนจากตำหนักหยวนซีมาทุบตีคุณชาย หลังจากที่หลี่เซียวหรันได้ยินเรื่องราวแล้วสายตาของเขาก็จ้องมองลงไปยังหลี่เว่ยหยาง เขาสังเกตเห็นว่านางมีท่าทีสงบและเยือกเย็นมากเหมือนหยกเย็นที่กำลังลอยอยู่ในสายน้ำที่ไร้คลื่น ตอนนี้ความบริสุทธิ์ของนางและชื่อเสียงของตระกูลหลี่ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกำลังตกอยู่ในอันตราย ฮูหยินใหญ่ถอนหายใจอย่างแรง และเริ่มแสดงความเห็นอกเห็นใจจอมปลอมออกมา ตามที่เขากล่าวเดิมที่มันเป็นความหวานชื่นที่เรียบง่ายระหว่างชายและหญิง แต่เพราะทั้งคู่ลืมสถานะของตนเองพวกเขาจึงทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงว่าหยางเจ้าทำให้ข้าผิดหวังมาก เกาเว่ยยิ้มอย่างเย็นชา นางสั่งให้คนมาทุบตีบุตรชายของข้ามีสายตามากมายที่เห็นภาพนั้น เว่ยหยางด้วยหลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้ไม่มีอันใดที่เจ้าสามารถแก้ตัวได้ เหตุใดเจ้ายังมิยอมรับอีกว่าตนเองมีความผิด ผู้อาวุโสหลี่เกลียดพฤติกรรมหยิ่งผยองของฮูหยินหลี่มาเป็นเวลานานแล้ว นางจึงกล่าวขึ้นอย่างอบอุ่นว่า ข้ามิสนใจว่าผู้อื่นจะเห็นอันใดว่าหยางเจ้าต้องการที่จะกล่าวอันใดหรือไม่ หลี่เว่ยหยางเดินมาด้านหน้า2-3 ก้าวขณะที่ดวงตาคู่นั้นมีสีดำราวกับน้ำหมึกส่องสว่าง ทั้งหมดนี้มิเป็นความจริงข้ากลับมาได้เพียง2 เดือนเท่านั้น และข้ามิเคยรู้จักกับคุณชายเกาจินมาก่อน ทุกอย่างจะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรหรือ หากมันเป็นเรื่องหวานชื่นของคนสองคน เหตุใดข้าต้องพาทุกคนจากหยวนซีออกไปด้วยข้าจะโง่เง่าถึงเพียงนั้นเชียวหรือ คุณหนูใหญ่แอบกัดฟันแน่นเดิมทีนางต้องการหลอกเว่ยหยางออกมา โดยการอ้างชื่อชีหยินเหนียง ผู้ใดจะไปคาดคิดว่าหญิงสาวผู้นี้จะพาผู้คนมาทั้งฝูง แท้ที่จริงแล้วเว่ยหยางเป็นผู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆจริงๆหลี่เซียวหรันเห็นว่าสิ่งที่บุตรสาว กล่าวนั้นฟังดูสมเหตุสมผล เขากำลังจะขมวดคิ้วแต่เมื่อได้ยินเสียงของหลี่จังเล่อ หากจะกล่าวว่าน้องสามและพี่ เกาจินกำลังมีความพยายามในเรื่องประเภทนี้ อย่าว่าแต่ข้าจะมิเชื่อเลยแม้แต่ท่านพ่อก็คงมิเชื่อและแม้แต่ท่านย่าใหญ่ก็คงมิเชื่อเช่นกัน คุณหนูใหญ่กล่าวขณะที่ใช้นิ้วมืออันงดงามของนางลูบลงบนผมนุ่มๆของตนเอง เพียงแค่สงสัยว่าพี่เกาจินมิเคยมีความขุ่นเคืองหรือเกลียดชังน้องสาม แล้วเหตุใดเขาต้องกล่าวหานาง ท่านพ่อท่านก็รู้นิสัยพี่เกาจินดีแม้ว่าเขาจะมีความซุกซนบ้างแต่ก็คงมิมีความกล้าพอที่จะโกหก เกาจินมีความกล้าที่จะทำสิ่งนี้หรือไม่ ในตอนนี้หลี่เสี่ยวหรันคิ้วขมวดมากขึ้นไปอีก หลี่จางเล่อหันไปด้านข้างของนางและมองไปยังหลี่เว่ยหยางขณะที่กล่าวออกมาว่า น้องสามมิทราบว่าเจ้าสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้หรือไม่ หลี่เว่ยหยางกระพริบตาทีแล้วยิ้มเล็กน้อย พี่ใหญ่มีความโกรธเคืองอันใดข้าหรือไม่ เหตุใดท่านจึงกล่าวหาข้าเช่นนั้น ข้ากล่าวหาเจ้าเมื่อใด หลี่จางเล่อเบิกตากว้างอย่างลืมตัว หากมิใช่เพราะท่านที่พาพี่เกาจินเข้ามา เขาจะหาทางเข้าไปในสวนที่ซับซ้อนเช่นนั้นได้อย่างไร ข้าพาเขาไปเมื่อใด สีหน้าของหลี่จางเล่อเปลี่ยนไปในทันที หลี่เว่ยหยางเหลือกตาของนางมองด้านบนเล็กน้อยและดวงตาคู่นั้นมีความคมราวกับมีด โอ้พี่ใหญ่ยังมิได้แต่งงานและท่านกำลังอยู่ในวัยสาวความรู้สึกเหงาจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ สีหน้าของเว่ยหยางยังคงสงบนิ่งและน้ำเสียงของนางฟังดูแล้วแปลกพิกลแต่เผยให้เห็นถึงการเยาะเย้ย หลี่จางเล่อจะอดทนต่อการเยาะเย้ยเช่นนี้ได้อย่างไร ใบหน้าของนางเริ่มขาวซีดและนางได้คำรามออกมา เจ้ากำลังกล่าวเรื่องไร้สาระอันใดกัน หลี่เว่ยหยางค่อยๆละสายตาจากพี่สาวผู้นี้และดึงแถบกระดาษในมือออกมา พี่ใหญ่ลองดูนี่สิ แต่เมื่อมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นข้าจึงคิดว่านางมีพิษสงมากเกินไป เราจึงต้องกำจัดนางเด็กนี่เสีย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ